ค่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในภูมิภาคลาตินอเมริกาและแคริบเบียนนะคะล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพุ่งเกินหลักสองล้านคนเข้าไปแล้วแน่นอนนะคะว่ากว่าครึ่งเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในบราซิลประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคค่ะ ลาตินอเมริกาได้กลายเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด สิบเก้า แห่งใหม่ของโลกจากการประกาศขององค์การอนามัยโลกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะนับจากนั้นไวรัสระบาดในภูมิภาคในอัตราเร่งจำนวนผู้ติดเชื้อล่าสุดอยู่ที่ สองล้านเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คนค่ะ บราซิลนับว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในลาตินอเมริกามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดรวมทั้งหมดอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเสียชีวิตไปแล้ว สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนสูงที่สุดเป็นอันดับสองของโลกทั้งสองประเภท รองจากสหรัฐอเมริกาขณะที่เม็กซิโกไวรัสระบาดหนักสุดเป็นอันดับสองของภูมิภาคจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อล่าสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสอง คนสูงเป็นอันดับสิบสี่ของโลกนะคะส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คนค่ะ กรุงเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของเม็กซิโกเตรียมจะเปิดตลาดภัตตาคารร้านอาหารและธุรกิจอื่นๆอีกครั้งในวันจันทร์แต่เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเลื่อนกำหนดเปิดออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่อง ทางด้านชิลีได้ปรับตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สูงขึ้นเกือบสองเท่าเมื่อวันเสาร์เป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนภายใต้วิธีการตรวจนับแบบใหม่ซึ่งรวมผู้เสียชีวิตจากสาเหตุที่สงสัยว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกด้วย ส่วนประเทศเปรูจำนวนผู้ติดเชื้อทะลุหลัก สองแสนห้าหมื่น คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนผู้เสียชีวิตก็อยู่ที่ราวๆ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คนมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สองร้อยหนึ่ง คนในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงวันเสาร์ซึ่งนับเป็นสถิติเสียชีวิตรายวันสูงที่สุดอันดับสองนับตั้งแต่ประเทศมีการประกาศสถานะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ